โนอาห์การ์เดี้ยน สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่คุ้นเคยกับการเล่นเป็นอย่างดีนะฮะ เป็นเกมที่เล่นง่าย เล่นเร็วนะฮะ ฝึกทักษะสายตาตะลุยด่านเปลี่ยนอาวุธอัปเกรดตัวละคร ตัวภาพ ทำออกมาได้ดีมาก เรียกกันได้ว่าเพลินตากันเลยทีเดียวสำหรับยามเย็นอย่างนี้นะครับ เลิกงานเหนื่อยๆนะครับ กลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆนะฮะ หาเกมสักเกมหนึ่งนั่งเล่นเพลินๆก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับผม นอนเล่นเพลินๆก่อนนอนนะครับนี่แนะนำโดยพ่อบ้านเล่นเกมนะฮะนำเกมใหม่ๆมาฝากกัน เมื่อมีโอกาสแล้วก็กดอันตินะครับเป็นรูปสายฟ้าด้านขวานะครับเป็นยังไงฮะ เรียกได้ว่าไม่เก็บของเลยนะฮะ <laughs> โหดจัดนะเกมนี้ เก็บเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะด้องเอามันไม่ได้ดูดเข้าตัวนะครับ มีการอัพ skill นะฮะ โดยการบอกสีว่าเป็น rare เป็น epic เป็น legend นะครับ เปลี่ยนอาวุธได้นะครับนี่ด้านล่างเห็นไหมครับ ตัวเกมทำมาได้แบบ แปลกแหวกแนวกันเลยทีเดียวนะครับ มันจะมีด่านบอกนะครับว่าถึงเท่าไหร่แล้วก็จบเอาแรนดอมมา ไปครับ ความมันและ damage นะครับ สำหรับลิงก์เกมก็โหลดมาเล่นกันได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้มาลองเล่นกันดูสนุกนะครับสนุกเกมนี้ตัวละครน่ารักด้วย เข้าใจง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวมันไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องอัพตัวละคร ไป ด่านสุดท้ายก็จะเป็นบอสนะอันนี้ก็เพิ่งเล่นนะครับผมก็เพิ่งเล่นมาก็เลยเอามาแนะนำทุกคนนะครับ ตายนะครับ <laughs> ตายนะครับหลบไม่ทันเป่าย้ายใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ นี่ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับนี่เป็นตัวละครตัวอื่นๆนะนี่ ดูดิว่ามันมีตัวไหนบ้าง 2 4 5 6 7 8 ตัวได้นะครับตัวละคร นี่ในหน้าแรก หน้าแรกนี่ยังไม่ได้เปิดอีกเพียบนะครับดูดิครับโอ้โห เหมือนกับโหมดต่างๆนะครับในโหมดต่างๆที่ยังเล่นไม่ถึงนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็น dungeon นะครับในดาวต่างๆโอ้น่าสนใจนะครับ นี่ในส่วนของตัวละครมีอัปเกรด โอ้มี skin ด้วยนะฮะแล้วก็มีการปลดล็อก skill ตามเลเวลตัวละครนะครับ หน้าตาแบบกวนโอ้ยเหมือนกันนะฮะแปรงฟันเฉย ตัวการ์ตูนเขาน่ารักเลยฮะ มี sound ประกอบนุ่มๆนะฮะฟังเพลินๆ อันนี้ก็ระบบเพื่อนนะครับ ตัวละคร นี่ก็ระบบบัตร รับของรางวัลนะฮะเก็บ quest รับรางวัล มีหลายดาวเลยนะให้เราได้ตะลุยกันนะเกม เล่นมันเพลินไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับเกมนี้โอ้โหเยอะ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  เอ้ยมี Quick Auto Play ด้วยเหรอ โอเคอ๋อเป็นการรับของรางวัล ก็ยังไงพ่อบ้านมารีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองไปลุยกันดูนะครับสำหรับ ใครที่กำลังหาเกมเล่นเบื่อๆหาเกมใหม่ๆเล่นนะฮะลองดูเกมนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ